สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้คณิตศาสตร์ไทบ้านมาแล้ว กับแนวทางหวยลาวพัฒนางวดวันที่ 1 กันยายน 68 รอบนี้ผมจะพาไปคำนวณทีละขั้นตอนเหมือนเดิมครับ แต่พิเศษกว่างวดก่อน เพราะผมเพิ่มสูตรใหม่เข้ามาอีกหนึ่งสูตร เพื่อช่วยให้เพื่อนๆมีตัวเลือกที่ชัดเจนมากขึ้น และท้ายคลิปผมจะจับเลขเน้นๆ 2 ตัวบนล่างให้ฟรีๆ ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ทั้งแฟนประจำและแฟนใหม่ครับ คลิปนี้ผมมีแนวทางเป็นเลขที่ได้จากการคำนวณตามสูตร บวกวิเคราะห์จากสถิติย้อนหลัง ต้องย้ำให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับ แนวทางนี้ไม่ใช่เลขล็อก ไม่มีสูตรไหนแม่น100%เพราะหวยคือการสุ่ม สิ่งที่ผมให้คือ แนวทางเพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจเท่านั้น ถ้าเลขถูกใจก็ลองตามดูครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เลย ขอให้เล่นอย่างมีสติ ไม่ทุ่มจนกระทบชีวิต และสนับสนุนเฉพาะสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้น สรุปสั้นๆครับ คือเลขนี้เป็นแนวทางจากสูตร ไม่ใช่เลขฟันธง ใช้ประกอบกับเลขที่ชอบ เล่นพอดีไม่เดือดร้อน ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงเฮงปังปังรวยรวยๆ กันทุกคนครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูแนวทางงวดนี้กันเลยครับ
ตะกี้เป็นเสียงจาก AI นะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีอีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องคณิตศาสตร์ไทบ้านนะครับ คลิปนี้เรากลับมาพบกับแนวทางลาวพัฒนานะครับ อันนี้คือเด่นบนล่างนะครับ ที่ผมเรียกว่า 30,000 กว่าสูตรนะครับ เดี๋ยวผมจะแถมสูตรมือไปอีกสูตรหนึ่งนะครับ เป็นสูตรใหม่ แต่เดิมทีก็มีสูตรเก่าอยู่แล้วนะครับ รวมสูตรใหม่ก็เป็น 2 สูตรนะครับสำหรับสูตรคำนวณมือนะครับ ส่วนสูตรโปรแกรมนะครับนี่นะครับเลขผลลัพธ์นะครับ ทั้งหมด 10 ตัวนะครับ ผมก็แบ่งเป็น 3 กลุ่มเหมือนเดิมนะครับ กลุ่มแรก 932 นะครับ กลุ่มที่ 2 4508 นะครับ กลุ่มที่ 3 671 นะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บรูปนี้นะครับ ไว้เทียบนะครับ ตอนจับชุดนะครับ เราไปที่สูตรคำนวณมือกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่สูตรแรกนะครับ เป็นสูตรเดิมนะครับ สูตรดั้งเดิม ก็ให้ใช้หลักร้อยนะครับ เราก็นำหลักร้อยมาตั้งเลยนะครับ แล้วบวก1นะครับ เป็น 10เอาเฉพาะเลข0นะครับ แล้วบวก1 0บวก1ก็ได้1นะครับ แล้วบวก1เป็น2นะครับ แยกเป็นกลุ่มที่2นะครับ พอได้2บวก3นะครับ ได้5บวก1เป็น6บวก2ก็ได้8นะครับ สูตรที่2นี่เอ้ยไม่ใช่สูตรที่2กลุ่มที่2นี่เข้าบ้างหลุดบ้างนะครับ พักหลังนี่ไม่ค่อยแม่นนะครับ ในงวดนี้ผมจะใช้เฉพาะ4ตัวแรกนะครับ9012นะครับ ทีนี้ ผมจะสอนสูตรใหม่อีกสูตรหนึ่งนะครับ เราไปต่อสูตรใหม่กันเลยนะครับ ให้สังเกตลูกศรเหมือนเดิมนะครับ ให้ใช้หลักร้อยนะครับ หลักร้อยก็คือเลข9นะครับ เดี๋ยวผมขีดเส้นใต้ก่อน หรือ ขีดได้หลักร้อยและ หลักสิบ2ครั้งนะครับ นำไปบวกกันนะครับนำไปตั้งบวกเดี๋ยวผมตั้งเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ อันนี้ได้สูตรแล้ว มาตั้งบวกนะครับ หลักร้อยคือ9นะครับบวกหลัก10ก็คือ7นะครับหลัก10 2ตัวนะครับ แล้วบวก4คงที่นะครับเท่ากับ เลขคงที่ผมเปลี่ยนเป็นสีแดงให้นะครับ นี่ เริ่มบวกกันเลยนะครับ9บวก7ได้16นะครับตกเลข6เนาะหลักหน่วย นำเลข6มาบวก7นะครับก็ได้13นะครับ นำหลักหน่วยเลข3บวก4คงที่นะครับ ก็ได้7นะครับทีนี้บวก3คงที่อีกทีหนึ่งนะครับก็จะได้10เนาะเอาเฉพาะเลข0มาใช้นะครับ เด่น7กับ0นะครับ ทีนี้เลข0มันไปชนกับสูตรแรกนะครับ นี่เลข0นะครับ ก่อนจะจับชุดนะครับ เราไปดูเลขโปรแกรมก่อน งวดที่แล้วก็เข้าตรงกลางนะครับงวดที่แล้วเข้าตรงกลาง นี่คือสูตรโปรแกรม 30,000 กว่าสูตรที่ให้ดูตั้งแต่ต้นนะครับ เดี๋ยวผมย้ายสูตรคำนวณมือก่อน มันบังนะครับ ย้ายลงมา ประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็จะแบ่งเป็น3กลุ่มเหมือนเดิม สูตรโปรแกรมนะครับแบ่งเป็น3กลุ่ม นี่ตรงกลาง4ตัวนะครับ ตรงกลาง4ตัว ก็คือ4 5 0 8นะครับ ผมจะเลือกเลข0นะครับเพราะว่าตรงกลางมันก็มีเลข0นะครับ ผมจะใช้เลข0จับซ้ายขวาเลยนะครับ ทางซ้าย932ทางขวา671นะครับ ส่วนเพื่อนๆก็ มีเลขที่ชอบก็ตัดสินใจจับกันเองนะครับจับชุดกันเองอันนี้ผมจับตามใจผมนะครับ ผมใช้เลข0ตัวเดียวเลยเลขวิ่งรูดนะครับเลข0นะครับ เอาทางซ้ายก่อนเนาะ09นะครับ03 02ทีนี้ไปทางขวา06 07 01เอาแค่นี้พอ ตามที่บอกนะครับใครมีเลขที่ชอบก็จับตามใจตัวเองเด้อ ผมก็ไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรนะครับอันนี้ผมจับตามใจผม บางงวดก็ถูกบางงวดก็แม่นบางงวดก็ไม่แม่นนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ วิ่งรูดเลข0นะครับก็มี09นะครับอันนี้คือคู่บนล่างนะครับ03 02 06 07 01นะครับ ตรงกลับบนล่างนะครับ เพราะนี่คือสูตรบนล่างนะครับ พิจารณากันเองนะครับ สูตรก็สอนไปแล้วเด้อ เทคนิคการชนการจับชุดก็ตัดสินใจกันเองนะครับ ก็ได้แต่หวังว่าขอให้ทุกคนโชคดีนะครับขอให้ทุกคนถูกรางวัลนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับหากเพื่อนๆได้ FC ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ